สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในส่วนของคอร์สเรียน All in One นะครับ ใครที่มีเวอร์ชันตั้งแต่ สองพันสิบหก จนถึง สองพันยี่สิบสาม ก็เอามาเรียนตามกันได้นะครับ เน้นการใช้งานคำสั่งพื้นฐานแล้วก็คีย์ลัดสำหรับคอร์สนี้ เราอยู่ในส่วนของบทที่ ห้า หัวข้อที่ สี่ นะครับ เบรกที่แล้วใครที่ไม่ได้ชมก็กลับไปย้อนดูนะครับ ตั้งแต่บทที่ ห้า นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ เนี่ย มันจะเป็นการอธิบายในส่วนของตอนแยกย่อยเนาะของ layer นะ ก็คือตัวนี้นะครับ แอล เอ เนี่ย layer เนี่ยนะครับ คือโดยปกตินะครับ เวลาเราสร้างนะครับในส่วนของงานนะครับ สร้าง Object ขึ้นมาเนี่ย สร้างชิ้นงานขึ้นมานะครับ การควบคุมโดยการใช้คำสั่ง layer เนี่ยนะครับ จะช่วยให้เราสามารถที่จะทำแบบออกมาได้ ควบคุมแบบออกมาได้นะครับ ซึ่งดีกว่าดีกว่านะครับ ไม่ได้ตั้ง layer เลยเนาะโอเค ในหัวข้อที่ สี่ นะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายเนาะหัวข้อสุดท้ายของตัว layer นะฮะ แล้วแต่จะมีบทสรุปใน สี่จุดหนึ่งนะ สี่ อ่า ห้าจุดสี่จุดหนึ่ง เนี่ยนะจะเป็นบทสรุปมีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน transparency นะหรือ trans เนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันก่อน อ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ที่ถามกันเข้ามาเนาะก็ขอเดี๋ยวเอาไปไว้หลังเบรกแล้วกันนะฮะหลังหลังไม่ใช่หลังเบรกสิหลังคลิปวิดีหลังทำในส่วนของวิดีโอตอนต่างๆนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ห้าจุดสี่ Lightweight Control Lightweight Control หรือ แอล ดับเบิลยู นะครับ ถ้าเราพิมพ์ แอล ดับเบิลยู เข้าไปนะครับ กด Enter หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ฟังเราจะได้หน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา กรณีของหน้าต่างตรงนี้นะครับ อธิบายตรงนี้นิดนึง ไม่ใช่เป็นการกำหนดความหนาของเบอร์ปากกาโดยตรง ไม่ใช่นะฮะ มันเป็นการกำหนดโหมดหน่วยแสดงผลที่อยากให้แสดงผล ไม่ว่าจะเป็นแสดงผลอยู่ที่ความหนาที่เท่าไหร่นะครับ หรือมีฟังก์ชันอื่นๆ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คือเพิ่มเพิ่มมันเข้าไปนั่นเอง เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้สมมุติว่าเราต้องการจะกำหนดนะครับ เส้นเส้นชนิดหนึ่งนะครับ ให้มีความหนามากกว่าค่า default อ่าก็มากำหนดจากตรงนี้ แต่ความหนาของเบอร์ปากกาตามจริงแล้วนะครับ เราสามารถกำหนดจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ lightweight control ก็คือ lightweight ตัวควบคุมอยู่ตรงนี้ อย่าลืมนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผมย้ำนิดนึงนะครับ สาม หน้าต่างเนี้ยนะฮะ เป็นการเลือกใช้งานนอกเหนือจากที่ตั้งจาก layer อ่า นอกเหนือจากที่ตั้งจาก layer มาดูกันนะครับ ในกรณีของ layer ยกตัวอย่างเช่น layer B นะครับ beam เนี่ย คานเนี่ยนะครับ เรากำหนดสีนะเบอร์หมายเลข สามสิบ ใช่ไหมครับ ชนิดเส้นเป็น continuous หรือเส้นต่อเนื่อง เบอร์ปากกาคือตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็เลือกตั้งค่า อันนี้เป็นมาตรฐานที่เขากำหนดมาให้แต่อย่างที่บอกว่า LW เนี่ยเมื่อกี้ที่พิมพ์เข้าไปเป็นค่าที่ทำอยากจะทำมากกว่านะอยากจะทำมากกว่า อยากให้มีความหนามากกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้นะอันนี้ก็คือต้องให้ดูก่อนแต่ไม่แนะนำให้ใช้นะ ให้ดูเฉยๆนะครับ ให้ดูเฉยๆอ่ะทีนี้จุดที่อยากจะให้ให้ดูก็คือเนื่องจากจุดที่อยากจะให้ดูก็คือการกำหนดความหนาแบบที่โปรแกรมกำหนดมาให้แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องสับสนวุ่นวายนะครับอ่ะดูตรงนี้นิดนึง มีการใส่นะครับความหนาเข้าไปอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ กดโอเคไปเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นการกำหนดแล้ว ดังนั้นเวลาเขียนนะเวลาเขียนเนาะมันมีเครื่องหมายถูกแสดงว่าตอนนี้ set current ไว้แล้วนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ เราปิดออกไป แล้วเราก็เริ่มเขียนนะครับ โดยการกำหนด layer B เมื่อเขียนนะครับ โดยการกำหนด layer B เนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ จะสังเกตว่าเอาแล้วทำไมเส้นมันออกมาเป็นสีมาเจนต้าล่ะ ก็ต้องเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มันอ้างอิง layer นะครับ by layer นี่คือการอ้างอิง layer นะครับ แล้วก็เขียนใหม่ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า โอเค ดังนั้นตัวนี้เองก็จะอ้างอิงมาจาก layer ที่กำหนดไว้ แต่อ่าแต่นะครับ ในส่วนของหัวข้อนี้เราสามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนความหนาเบอร์ปากกาได้นะครับ การเปลี่ยนความหนาเบอร์ปากกาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับวิดีโอตอนที่แล้วก็คือ หนึ่ง เราสามารถเลือกเปลี่ยนความหนาอยู่ที่ตรงนี้ไปเป็น หนึ่งจุดหนึ่งแปด สมมุตินะครับ กดไปนะครับ ทั้งเลทั้งไฟล์นี้นะทั้งไฟล์นี้ก็จะเปลี่ยนไปพร้อมๆกัน เห็นไหม <coughs> นะก็จะเปลี่ยนไปพร้อมๆกัน โอเคนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งนะผมเปลี่ยนกลับก่อนเนาะไปที่จุดสามดีนะครับกดโอเคไปนะครับ กรณีเปลี่ยนจุดที่ สอง ก็คือเลือกเปลี่ยนตัวต่อตัวคลิกไปที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนความหนาจากตรงนี้ อย่างเช่นเป็นตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ layer แล้วนะ เป็นการเปลี่ยนโดยใช้นะครับในส่วนของ Line Weight Control เนี่ยนะควบคุมเส้นเองก็คือจากตรงนี้นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ ฟังก์ชันตรงนี้จะต้องใช้ควบคู่ไปกับบทที่ สอง ก็คือ status bar ก็คือปุ่มนี้นะ นี่นะครับ ถ้าเราไม่เปิดปุ่มนี้หรือไม่ให้ปุ่มนี้เรืองแสงนะครับ ไม่ให้ปุ่มนี้เรืองแสง มันก็จะไม่โชว์ มันจะไม่โชว์นะครับ ความหนาในหน้าโมเดลสีดำขอย้ำนะครับ ไม่โชว์ความหนาในหน้าโมเดลสีดำแต่ปริ้นออกมาโชว์ไหมโชว์แน่นอน ยังไงก็ต้องโชว์นะครับ ดังนั้นไม่ต้องไป worry ไม่ต้องไปซีเรียสว่าผมลืมเปิดตรงนี้แล้วมันจะมีผลไหมตอนพอร์ตงาน ไม่มีผลแน่นอนนะครับ คุณตั้งเบอร์ปากกาอะไรไป มันก็จะออกมาตามนั้นนะครับผมโอเคนะครับ ดังนั้นในจุดตรงนี้เองก็จะมีในเรื่องของนะครับปุ่มนี้นะครับ เป็นการกำหนด line weight นะครับ line weight setting หรือ line weight control เนี่ยนะครับ แต่ที่ให้ดูตอนแรกก็จะเป็น LW คือตรงนี้นะ นะครับผมเป็นตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือมาปรับแต่งนอกเหนือจากที่เขามีให้นะครับนอกเหนือจากที่เขามีให้ แต่แนะนำนะไม่ไม่ไม่แนะนำให้น้องๆมาปรับแต่งเนาะ อ่ะก็ใช้จากค่า default ที่โปรแกรมกำหนดมาให้ว่าจะไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ นะครับจริงๆเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะอันเดียวกันเนี่ยไอ้ setting เนี่ยตรงนี้อันเดียวกันนะครับปรับนอกเหนือจากที่โปรแกรมมีให้นะครับโอเค ยังไม่จบนะ ห้าจุดสี่ ดังนั้นสรุปนะเรามาสรุปแบบนี้นะครับเรามาสรุปแบบนี้ ในส่วนของ layer ทั้งหมดจะประกอบไปด้วยอะไร ไล่กันเลยตั้งแต่ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับก็คือการสร้าง layer เนี่ยนะครับการสร้าง layer ก็คือในเรื่องของการเปิดนะครับ new layer ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปใส่ กำหนดสีเข้ามาควบคุม กำหนดชนิดเส้นอ่ากำหนดชนิดเส้นอาจจะเป็น center หนึ่ง center สอง dash หนึ่ง dash สอง ความหนาเบอร์ปากกานะครับความหนาเบอร์ปากกานะครับทั้งหมดสี่ตัวเนาะอันนี้นะครับก็คือหนึ่งสร้าง layer ขึ้นมาใส่สีควบคุมสีใส่ชนิดเส้นควบคุมชนิดเส้นใส่ความหนาเบอร์ปากกาควบคุม ความหนาของเบอร์ปากกานะครับผม ทีนี้เรามาสรุปกัน สมมุตินะครับสมมุติมาที่ เปิดแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสี่จุดหนึ่ง อ่าตัวนี้เป็นแบบสรุปนะครับอ่าผมปิดตัวนี้ไปก่อน Title Block อยู่ใส่อยู่นี่นะครับ ก็จะมี layer ต่างๆที่เรากำหนดขึ้นมานะครับอยู่ในนี้นะครับมี layer ต่างๆที่เรากำหนดขึ้นมานะครับอ่ะเมื่อกำหนดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็มีการสร้างงานใช่ไหมครับมีการสร้างงานทีนี้ สมมุติว่าเราต้องการจะเอางานตัวนี้เข้าไป plot อ่าเอาเข้าไป plot นะครับเอาเข้าไป plot ไปปริ้นแบบนี่แหละผมจะทดลองปริ้นเป็น พี ดี เอฟ นะครับง่ายๆเลยน้องๆจะได้เห็น ทั้งหมดเลยอันนี้ผมใส่เบอร์ปากกาเข้าไปตามที่กำหนดมานะครับนี่นะฮะใส่เบอร์ปากกาเข้าไปตามที่กำหนดมาอันนี้ก็จะหนานิดนึงอันนี้ก็อาจจะไม่หนามากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคไปผมจะเปิด title block ขึ้นมาให้ดูนะครับแล้วก็จะพอร์ตไปด้วยนะครับผมเอากระดาษ เอ สาม มา <coughs> นะครับเอากระดาษ เอ สาม มานะครับโอเคจากนั้นไปลองพอร์ตดูเลยไปที่เครื่องพอร์ต นะครับผมเลือกนะครับสไตล์การพอร์ตเนี่ยรูปแบบการพอร์ตเนี่ยเป็น ดี ดับเบิลยู จี ทู พี ดี เอฟ Plot พี ซี สาม ส่วนใหญ่นะครับเวอร์ชันตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยจะมีตัวนี้มาให้อยู่แล้วนะครับจะมีตัวนี้มาให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปตั้งเป็น Adobe พี ดี เอฟ อะไรนะฮะเลือกตรงนี้เลยนะครับจากนั้น Preview ดูก่อน นี่นะครับจะออกมาเป็นลักษณะนี้จะเห็นชิ้นงานเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะผมคลิกขวาผม exit ออกไปก่อน อยากจะให้ตั้งอ่าตั้งทุกสีตั้งทุกสีตั้งทุกชิ้นงานในนี้ให้เป็นขาวดำกดตรงนี้นะครับ เป็น monochrome นะครับเป็น monochrome นะตั้งเข้าไป นะฮะจากนั้น apply ใหม่ preview ทุกตัวชิ้นทุกชิ้นงานในนี้จะกลายเป็นขาวดำแต่ยังคง ยังคงอะไรครับ ยังคงความหนาตามที่มีการตั้งค่าไว้นะตามที่มีการตั้งค่าไว้นะโอเคนะ exit ไปก่อนยังไม่จบนะครับยังไม่จบอ่ะผมปิดออกไป นะครับผมปิดออกไป จะเห็นนะครับขอบเขตของตัวบล็อกเนี่ยจะเป็นแบบนี้เราสามารถทำการขยับนะขยับบล็อกได้ให้มันได้ center นะครับผม M move เนี่ยนะครับคุมไปคลิกขวานะครับ แล้วก็ผมจะขยับปิดโหมด Other Mode เนี่ยนะฮะตัวนี้นะครับ ก็คือ เอฟ แปด นั่นแหละ แล้วก็ขยับมันเอ้า ขยับเยอะไปนิดนึงนะครับอ่าประมาณนี้เนาะนี่นะครับ จะได้ออกมาที่ step นี้ ทีนี้ยังไม่จบนะครับ น้องๆดูแบบนี้ ย้อนกลับไปนิดนึงในในวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ย ผมให้ดูไปแล้วนะครับ โหมดแสดงผลเราดูแบบนี้นะ ไปที่โมเดล จะเห็นว่าเส้นปะอ่าเส้น center เส้นอะไรต่างๆ มันก็โอเคจากตรงนี้ แต่พอไปที่กระดาษ เอ สาม เนี่ยนะครับ เราใส่หน่วยอ่าผมใส่หน่วยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยแล้วกัน นี่นะครับ ใส่หน่วยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยเส้นมันไม่ออกมาแบบนี้นะโอเค double click เข้าไปนะครับ ที่ตรงกลางนะครับ แล้วก็พิมพ์ L T S นะครับ อันนี้เราเรียนแล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ ใส่ค่าจุดศูนย์ศูนย์นะครับสองห้า enter ไปนะครับ เส้นมันจะยังไม่สวย เห็นไหมมันจะมันมีมันจะมีระยะนะครับ ไม่สวยให้เรากด space bar หนึ่งครั้ง จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า enter ไปนะครับ เส้นจะออกมาลักษณะนี้ตามสเกลอ่าตามหน่วยนะครับจะออกมาแบบนี้การป้อนค่านะครับไประบบใส่เข้าไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณเขียนงานหน่วยเป็นมิลคุณต้องใส่เท่านี้นะไม่ใช่ ใส่ลองดูก่อนนะครับ ใส่ลองดูก่อน แล้วก็ค่อยๆ ปรับนะครับไปก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะโอเคนะอันนี้ทบทวนในส่วนของจุดอีกจุดหนึ่งทีนี้ไปดูกันไปไปดูที่เรื่องของการพอร์ตงานใหม่นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ ให้แน่ใจว่าเราเลือกเป็น monochrome นะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรทั้งสิ้นแล้ว ตอนนี้มันอยู่ใน layer หมดแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะปรับคุณปรับตั้งแต่ตอนเขียน layer เลยเขียนงานเลยนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับ มันก็จะมีการกำหนดนะครับในเรื่องของบางอย่างได้นะกำหนดในเรื่องของบางอย่างได้ เช่น คุณอยากจะพอร์ตออกงานออกมาเป็น monochrome ทั้งหมด แต่ยกเว้น layer นี้นะ ยกเว้นสีนี้นะนะครับ ให้ออกมาเป็นสีได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเอามาสอนใหม่ในวิดีโอตอนถัดไปตอนทำแบบฝึกหัดแล้วกันนะครับ แต่ตัวนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ preview นะครับ คลิกขวาพอร์ตเลย มันก็จะถามว่าคุณจะเซฟที่ที่ไหน อ่ะผมเซฟไว้ที่นะครับ ในส่วนของบท Course All in One นี่แหละ ผมจะเซฟไว้ที่แบบฝึกหัดนะครับ ในบทที่ ห้า นี่นะครับ ตรงนี้ปุ๊บผมก็กดเซฟเลยนะ โปรแกรมก็จะทำการเซฟงานนะครับ เราก็จะเห็นชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมน้องๆ ลอง ลองดูนะ การเลือกใช้ฟอนต์อะไรต่างๆ ที่ตรงกันสระมันจะไม่เยื้องกับพยัญชนะนะครับผมประมาณนี้ โอเค อันนี้คือการสรุปแต่มีอีกตัวหนึ่ง <laughs> ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ ก็คือในเรื่องของ trans หรือ transparency เนี่ย ดูแบบนี้นิดนึงนะ ยังไม่คอร์สอื่นๆ ผมบอกเลยนะครับ ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงไอตัว transparency นะฮะ ผมเอามาเตรียมใส่ในส่วนของคอร์สนี้ โดยเฉพาะเลยกลับมาที่โมเดลก่อน ใครที่มีแบบฝึกหัดนะครับ เปิดขึ้นมากลับมาที่ตรงนี้ก่อน อ่ะผมปิดตรงนี้ออกไปก่อนเนาะ Title Block นะครับ Transparency เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผมมันเป็นฟังก์ชันจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน ที่ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงมากนักนะครับ ก็คือการกำหนดค่าโปร่งแสง โดยปกติเนี่ยเวลาเราเขียน layer เราเขียนชิ้นงานชิ้นงานใดชิ้นงานหนึ่งเราสามารถกำหนดค่าโปร่งแสงของเขาได้ คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์จนถึง เก้าสิบ นะครับศูนย์นี่คือจะเป็นค่า default นั่นแหละนะครับ ส่วนไปถึง แปดสิบ ก็จะบางไปเรื่อยๆ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ มา test กัน สมมติว่าผมกำหนดนะครับ ผมกำหนด layer tran ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ ทบทวนกันนะครับ กดไปที่ปุ่ม new layer นะครับ แล้วก็พิมพ์ tran ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ย tran t เอา t นะครับ t r a นะครับ n s อ่า transparency แล้วกัน transparency นี่ครับ transparency เอา โอเคนะครับ transparency นะครับ จากนั้นกำหนด ส่วนใหญ่ layer tran ที่ผมกำหนดมาเนี่ย ผมจะกำหนดเป็นสีบางๆ ประมาณสีเบอร์แปด เป็นแนวเป็นหลักก่อน นะครับ ทุกตัวนะอันนี้จะเป็นนะครับรายละเอียดนะฮะเป็นเป็นรูปแบบก็คือเป็นเส้นนะฮะแล้วก็ชนิดเส้นก็เป็น default นะครับเป็น default นะโอเค ทีนี้ไอ้ tran เนี่ยนะครับไอ้ tran ที่เราเขียนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นการกำหนด รูปแบบความโปร่ง มันสามารถกำหนดที่ตัวของ layer นั้นๆ ได้เลยนะครับ หรือ เราจะเอาชิ้นงานทั้งหมดไปไว้ใน layer tran แล้วก็สั่งให้มันโปร่งแสงหรือบางสีจางลงไปก็ได้อ่ะ หลายท่านเมื่อเขียนงาน shop drawing เนี่ยก็จะเริ่มมองมองออกแล้วนะครับอ่ะดูตรงนี้นิดนึงอ่ะผมปรับอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ tran ไปแล้วนะครับ อยู่สาย transparency นี่นะครับกำหนดค่าโปร่งแสงที่ แปดสิบ นี่นะครับ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ติ๊กเป็น layer ใช้งานซะปิดออกไป เวลาผมเขียนเส้นนะครับไอ layer tran นะฮะนี่ฮะนี่ครับมันจะออกมาบางๆแบบนี้ ซึ่งมันจะบางกว่าพวกนี้เห็นไหม นี่นะฮะมันจะออกมาบางๆแบบนี้ อ่าต่อให้ผมเปลี่ยนนะครับสีเป็นแบบนี้อ่าผมกำหนดเป็นสีแดงนะ ยังเขียนใน layer tran อยู่ สีแดงก็ยังคงจะบางนะฮะมันจะมีการเหมือนกับบดบังมันอยู่นะครับจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับ มีคำถามคือถ้านอกเหนือจาก ถ้าเราอยากจะทำทั้งไฟล์เลยไอ้ตัวเนี้ยอยากจะทำตัวเนี้ยเพื่อเอาไป compare กับแบบอื่นๆเนี่ยแล้วทำให้มันสีบางๆทำได้ไหมทำได้ครับ แต่มีเงื่อนไขนะหนึ่ง ตัวหนังสือฟังก์ชันตัวหนังสือทุกอย่างต้องไม่เป็น attribute นะต้องไม่ต้องไม่ได้ถูกสร้างมาจากบล็อก attribute นะครับหรือเป็นการกำหนดฟังก์ชันก่อนหน้านั้น คล้ายๆกับตัวนี้นี่คล้ายๆกับตัวนี้บล็อก attribute จะเป็นยังไง ถ้าเราเป็นคลิกเข้าไปนะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะเป็น attribute ก็คือมีการ สร้างเป็นหัวข้อเป็นอะไรต่างๆเข้าไป ซึ่งจะแตกต่างจาก text ธรรมดา text ธรรมดาเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าไปแก้ไขจากฟังก์ชันเดิมของเขาได้เลย แต่อันนี้เป็นบล็อก attribute ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ผมจะเอาชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปใส่อ่ะผมก๊อปผม move ออกไปนะ Move ชิ้นงานตัวนี้ Copy ชิ้นงานตัวนี้ออกไปสินะครับ ออกไปที่เท่านี้นะครับ ป้อนค่า สี่สิบ เมตร จะออกมาที่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมจะคุมชิ้นงานนี้ทั้งหมดอยู่ที่ layer ไหนไม่สนใจละคุมไปก่อน แล้วก็เอาไปใส่ที่ layer transparency เนี่ยฮะ มันจะบางเกือบทั้งหมด ยกเว้นอะไร ยกเว้นไอ้ตัวนี้ นะฮะ ยกเว้นในตัวนี้ มันอยู่ใน layer tran ไหมอยู่ใน layer tran นะ แต่มันยังไม่บาง เพราะว่าตัวของเขาเองเป็น attribute block วิธีแก้ไข เฉพาะไฟล์นี้ถ้าอยากได้บล็อกตัวนี้เข้าไปด้วยทำยังไง export attribute ครับ ระเบิดธรรมดาไม่ได้นะ ระเบิดตัวนี้ไม่ได้นะ นะครับ ต้องไปที่ express tool ใครที่มี แอล ที รู้สึก express tool จะไม่มีนะ แอล ที ก็คือ AutoCAD แอล ที นะนะครับ ผมคุมตัวงาน กดไปที่ export attribute โปรแกรมจะทำการระเบิดและยังคงเส้น ยังคงฟังก์ชันตัวนี้ไว้อยู่ แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าถ้าสร้างเป็นบล็อก และ export attribute เนี่ย ตัวตัวตัว text จะมีปัญหานะครับผม อ่ะ โอเค เมื่อผมตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็คุมตัวงานตัวนี้กลับไปที่หน้า home นะครับ เอาไปใส่ที่ layer tran โบก็ให้ มันจะจางแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับ หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องทำแบบนี้ เอาไปทำเพื่ออะไรน้องๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจวิธีวิธีที่เขาทำให้ตัวนี้บางๆนะครับ ส่วนใหญ่เรานิยมเอาแบบตัวนี้นะครับกรุ๊ปไปเนี่ย แล้วย้ายไป compare กับแบบอื่นๆนะ ย้ายไป compare กับแบบอื่น เวลาจะจะไปเขียนงานอื่นๆเนี่ย เห็นไหม ตัวงานตัวนี้มันจะค่อนข้างบางๆนะครับ เนี่ยบางๆเนี่ย แล้วเวลาเอาไปเอาไปเริ่มเขียนงานระบบ เขียนงานอะไรก็ช่างเนี่ย แล้วเอาไปใส่นะครับ จะเห็นเป็นรายละเอียดของงานนะครับ แล้วก็เขียนตามนั่นแหละ คือพูดง่ายๆไปเขียนตาม เขียนทับ เขียนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะ อันนี้จะเป็นหลักการเนาะจะเป็นหลักการเนี่ยฮะ มันก็จะทับเข้าไปในลักษณะพวกนี้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค นะครับ สรุปที่แถมเข้ามาให้นะครับ ในส่วนของบทสรุปของ ห้าจุดสี่ ก็คือ transparency นะครับ สามารถเลือกสร้างจาก layer ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่จะเขียนงานก่อนแล้วก็เอาไปใส่ใน layer tran ก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ยังไม่จบนะในส่วนของบทที่ ห้า ยังมีต่ออีกอ่าเบรกถัดไปนะครับผม ทีนี้มาดูคอร์สที่แนะนำอีกคอร์สหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ลงซอฟต์แวร์เนาะตั้งแต่เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง หรือคือลงไว้แล้วเนี่ยนะฮะ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม เนี่ย แนะนำเป็นคอร์สเรียนตามวิดีโอนะครับใน Lazada เนี่ยคอร์สเรียนตามวิดีโอตรงนี้มีเฉพาะใน Lazada นะครับผมไม่ได้เอาไปลงจำหน่ายใน Shopee นะฮะนะครับไม่ได้ลงจำหน่ายใน Shopee นะฮะอันนี้อยู่ใน Lazada นะครับหรือใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ ในส่วนของคอร์สเรียนนี้มันจะมีเพิ่มนะครับตัวนี้เข้ามาเน้นๆเลยนะฮะในเรื่องของ count list ไอ้ฟังก์ชัน count list เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับในเวอร์ชันสองพันยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด รู้สึกจะยังไม่มีนะไม่แน่ใจแต่แต่จะมีเป็น Data extraction แทนนะครับแต่เขา list เข้ามานะครับใน สองพันยี่สิบสอง การการตั้งค่านับจำนวนบล็อกอ่านับจำนวนบล็อกเลยออกมาเป็นตารางแบบนี้เลยว่าคุณใช้ดาวไลท์เท่าไหร่ ใช้โคมหลอดแก้วเท่าไหร่ ใช้หลอดอะไรเท่าไหร่ มันจะสร้างบล็อกตัวนี้ออกมาค่อนข้างดีมากนะฮะในส่วนของเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง เนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ใครที่ ลงไว้นะลง สองพันยี่สิบสอง ก็เข้ามาดูคอร์สนี้ได้นะครับผมส่วนคอร์สอื่นๆน้องๆก็เข้าไปดูใน ร้านนะครับผมมีอีกหลายคอร์สนะครับเน้นเป็นคอร์สพื้นฐานก่อนเนาะใครลงเป็นคอร์สพื้นฐานส่วนต้องการ advance ก็ไปที่นะครับแนะนำเป็นการเขียน shop drawing เลย หรือการสร้างโมเดล สามดี เลย หรือเป็นคอร์สเต็มนะครับ ตั้งแต่เครื่องกลยัน โมเดลบ้านเนี่ยนะฮะก็แนะนำเป็นคอร์สตัวเต็มตัวนี้นะครับสำหรับเวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไปใครสนใจนะครับ จะสั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ไอ ดี Line A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง สนใจเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกล ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวหลังเบรกเราจะมาเจอกันในส่วนของแบบฝึกหัดตอนถัดไปสวัสดีครับ